รู้ตาเปล่า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ นี่พามาดูรถขุด Kobelco นะ
ไปหาน้ำไป
SK 200ครับ
ชายพูน
อะไรนะ กำลังตักหินเข้าแผ่นครับ
ไอ้ฉันน่ะเป่า
นี่รถปั่นปูนรอรับปูนแล้วฮะ มาดูเจ้าโกเบต่อครับ เอารถปูนมาแล้ว มารับชมกันต่อฮะ หน้างานประจำของเขาเลยนะ ที่นี่นี่ทำทั้งปีฮะไม่มีวันหยุดด้วยซ้ำเจองาน สบายสบายฮะ ทาง ชอบของเขาเลยนะ Kobelco ฮะถ้าเจอนิ่มๆนุ่มๆนี่ เข้าทางเขาเลยฮะแต่ว่าถ้าเจาะแข็งเขาก็ สู้ได้นะฮะ อยู่ที่เทคนิคของคนขับฮะ
อาปา
แต่ว่าถ้าแข็งมากๆก็ ไม่เหมาะฮะ
ชายพูน
ฮะ พ่อถ่ายแล้ว กำลังตักหินเข้าแผ่นนะ แผ่นเดิมที่เราพา